เอาล่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox ในแบบของ CreaturesofSonaria กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ในคลิปนี้ก็มีการอัปเดตในอีเวนต์ของ Halloween มาแล้วนั่นเองนะครับก็หากใครที่กำลังรอคอยอยู่ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้เลยนะสำหรับอีเวนต์ Halloween นะครับผมในอาทิตย์นี้ที่มีการอัปเดตเข้ามานะครับผมในอันดับแรกเลยนะครับก็คือตัวละครของเดฟนะครับผมก็คือ Bazelii นะครับผมเป็นตัวที่คล้ายๆกับตัวบานิชินะครับแต่ว่าสีออกจะสวยกว่านะครับตัวนี้สามารถซื้อได้โดยการที่กดไปที่ Buy Creature นะแล้วก็กดที่ Robux Shop เหมือนเดิมนี่ตัวมันจะอยู่ที่ราคา 1,800 Robux เลยนะก็ถ้าหากใครจะซื้อก็สามารถจัดได้เลยนะครับผมในราคานี้เนาะหรือไม่ก็ไปหาซื้อได้ที่ตามเพจได้เลยนะครับผมนะอาจจะมีคนแวะมาขายบ้างนั่นเองนะครับผมในเรื่องส่วนของตัว Bazelii เนาะโอเคครับผมในส่วนของต่อไปก็คือการเก็บแต้มฮาโลวีนนะครับมันจะมีเพิ่มเข้ามานั่นเองด้านบนนะครับเป็นสีส้มๆอันนี้นะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับมันจะชื่อว่าวิสเหรอมันอาจจะชื่อว่าวิสนะครับผมถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับก็วิสเนี่ยก็สามารถซื้อได้นะครับโดยการเราใช้ Robux 10 Robux ก็คือได้รับ100นะครับผมหรือเราจะสามารถไปหาใน map ได้ด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องเติมนะก็สามารถหาใน map ได้นะครับโดยอันนี้ถ้าถามว่าไอ้แต้มวิสเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับผมมันก็สามารถเอาไปซื้อตัวละครได้นั่นเองนะครับก็สามารถกดไปตรงที่ creature ด้านซ้ายนะนี่มันก็จะมีมาขายนะครับตอนนี้ทั้งหมด2ตัวนะครับผมตัวแรกก็จะเป็นตัวสีเขียวๆก็คืออันดูรินะครับผมอีกตัวนึงจะอ่านว่าไคโตหรือเปล่านะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะอีกตัวนึงสีส้มๆอาจจะอ่านว่าไคโตนะครับตัวนี้เนาะเป็น2ตัวนี้ที่เป็นของ Halloween Store นะครับโดยการใช้แต้มของวิสในการซื้อนั่นเองนะครับซึ่งยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะถ้าหากเรา ตอนนี้แต้มเราบอกเอ้ยแต้มมันเยอะไปเราอาจจะยังซื้อไม่ไหวเราสามารถกดไปได้เมนูด้านล่างเลยนะตรง Purchase นะครับผมถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับผมก็กดตรงนี้ได้เลยนะปุ๊บนี่มันก็จะมีมาขายแยกนะครับก็อันนี้จะเป็นพวกสถานะเสริมนะครับที่ผมเคยพูดไปเนาะนี่ก็จะมีของมังกรก็คือ dragon อันนี้ก็วิว อ่านผิดขออภัยนะครับแล้วก็ cat นะครับผมก็คือแมวนะครับผมอีกอันนึงก็ ghost นะครับโดยเราสามารถดูได้นะครับผมว่าสถานะมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะอย่างเช่น ghost เนี่ยมันก็คือจะเพิ่มเรื่องของการป้องกันการเลือดไหล 1.05% นะครับผมนะส่วนแมวเนี่ยมันจะคือเพิ่มการเลือดไหลนะครับก็คือกัดแล้วมันเลือดไหลเนี่ยบวก1นะครับต่อไปอูวิลนะครับอูวิลเหมือนจะเพิ่มเป็นเรื่องของการ night vision นะครับผมก็คือเพิ่มการมองเห็นนะครับเรื่องของ night vision เนาะเหมือนโหมดของ dragon เหมือนจะเป็นเรื่องของการเพิ่มเกี่ยวกับนักล่าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจข้อมูลของ dragon นะครับเพราะว่าคำแปลที่เขาให้มาผมค่อนข้างที่จะงงนิดนึงนะครับถ้าอันนี้ใครทราบก็สามารถคอมเมนต์ไปได้เลยนะครับผมนะโอเคครับก็ประมาณนี้นะผมในส่วนของ Event Halloween ที่เพิ่มเข้ามานะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าไอตัววิสเนี่ยถ้าหาใน map เนี่ยเราสามารถหาได้ยังไงนะผมแนะนำว่าให้ใช้ตัวบินนะครับผมสัตว์ปีกที่บินได้แล้วก็เร็วๆนะครับถ้าผมจะแนะนำตัวที่ใช้ก็น้องกีวีก็ได้นะน้องกีวีก็บินเร็วนะครับผมแล้วก็กินแต่น้ำด้วยไม่ต้องไปหากินเนื้อนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยส่วนตัวผมก็ใช้อยู่นะครับแล้วข้อดีของมันก็คือตัวมันเล็กด้วยนะพอตัวมันเล็กเนี่ยก็คือจะโดนตัวอะไรกัดก็คือมันกัดยากนะครับเพราะตัวน้องมันเล็กนั่นเองนะก็ไปหาใช้กันได้ครับแล้วแต่เราเลยครับว่าจะใช้ตัวไหนนะแต่ผมแนะนำถ้าจะเล่นง่ายๆสบายๆก็กีวีได้เลยนะครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม let's go
5 minutes later.
โอเคครับผมและนี่ก็คือตัวของ Bazelii นะครับผมนะ ก็ตัวมันสวยอยู่แล้วแหละ ก็อย่างว่าตระกูลนี้สวยอยู่แล้วตัว Deep Creature แต่ความสามารถอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูก็มีเรื่องของการป้องกันการเลือดไหล 30% แล้วนะครับ แล้วก็การเลือดไหลระดับ 2 นั่นเองนะครับผมในส่วนของ Bazelii นะ แล้วก็จะมีเรื่องของ skill ด้วยมั้งครับผม skill ของเขาเนี่ยก็คือถ้าหากเรากด Q แล้วเนี่ยเหมือนจะเป็น skill ของเขาเรียกว่าความโกรธเคี้ยวอะไรสักอย่างนั่นแหละครับก็คือถ้าเขาโกรธแล้วเนี่ยมันจะแบบจะดูดสถานะรอบข้างไปเรื่อยๆนะครับผมเท่าที่อ่านมานะครับก็คือจะดูดสถานะรอบข้างทุกๆวินาทีแล้วก็ทำให้ตัวเขาแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าอันนี้ผมเช่ามานะผมเลยต้องไปหาในวิกินะครับผมเลยอาจจะบอกได้ไม่เต็มปากว่ามันความสามารถเต็มๆมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ความสามารถหนึ่งของตัว Bazelii นะครับความสามารถหนึ่งนะครับก็คือเป็นเรื่องของ Night Vision เนาะก็คือสามารถมองกลางคืนได้นะครับก็คือมองกลางคืนได้ง่ายขึ้นนะครับเท่าที่ผม ดูมานะครับผมนะ skill ติดตัวของเขาในความโกรธเคี่ยวนะครับเราต้องกด Q นะครับผมในการใช้นะนี่มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับผมตอนนี้ความโกรธของเขานะก็คือเยอะมากนะครับเขาก็จะไปใส่ศัตรูรอบข้างนะก็จะโดนดูดสถานะไปเรื่อยๆนะครับผมนะถ้าอันนี้ผมแปลผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับโอเคและนี่ก็คือตัวของวิปนะครับผมในช่วงฮาโลวีนที่มีให้เก็บนะครับก็คือจะเกิดตาม map เลยนะจะสุ่มเกิดนะครับมันจะไม่สามารถดมกลิ่นหาได้นะครับเราต้องบินหาไปเรื่อยๆนะมันจะไม่เหมือนอีเวนต์ของ Easter Egg นะครับผมเพราะว่า Easter Egg เนี่ยมันสามารถดมกลิ่นแล้วหาไข่ได้ไงแต่อันนี้เหมือนช่วงฮาโลวีนอ่ะมันจะหาไข่ไม่ได้นะครับเหมือนเราต้องบินหาเองนะครับอันนี้ก็ต้องพยายามกันต่อไปนะครับในส่วนของตรงนี้นะยังไงถ้า skill ของ Bazelii ผมขาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีตัวถาวรไงอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับอาจจะไม่ได้รีวิวเยอะด้วยเนาะแต่ถ้าใครอยากรู้ skill เต็มๆของมันก็ไปหาซื้อได้เลยนะเอาจริงตัวมันก็สวยอยู่แล้วเหมาะกับการเก็บเลยนะสีอย่างเงี้ยคือเหมาะกับการเก็บเอาไว้ประดับคลังได้เลยนะครับสวยมากถ้าผมแนะนำในการเก็บวิปนะครับผมถ้าผมจะแนะนำนะก็คือให้เช่าเซิร์ฟ VIP มาไว้ก็ได้ครับมันจะได้ไม่มีใครมาแย่งเรานะเพราะว่าเซิร์ฟ VIP เนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันเป็นเซิร์ฟของเราเองเลยอะครับในเวลา1เดือนก็คือในเวลา1เดือนนั้นอะเราสามารถทำอีเวนต์ได้สบายๆโดยไม่มีใครมาแย่งไอตัววิปของเรานะครับผมนะก็คือบินหาเก็บได้เลยแหละมันไม่มีใครมาแย่งเราเลยเอาจริงก็คือถ้าผมแนะนำในการหาก็บินทั่วๆไปเลยบางทีมันก็เกิดตรงภูเขาอะไรพวกนี้ก็ลองบินดูได้เลยครับโดยการเก็บวิปนะครับผมถ้าเราเก็บมาแล้วเนี่ยก็คือมันจะสุ่มนะครับมันไม่ใช่ว่ามันจะตรงตัวตลอดนะสุ่มในที่นี้บางทีแบบว่าเราอาจจะได้2บ้างบางทีอาจจะได้ถึง10-20เลยนะครับผมนะผมเคยได้มากสุดก็คือ30กว่านะครับแต่อันนี้เป็น ID อีก ID หนึ่งนะที่ผมเคยเก็บครั้งเดียวแล้วมันได้30กว่าเลยนะครับมันอยู่ที่การสุ่มเลยนะอันนี้ถ้าใครโชคดีก็ยินดีด้วยนะครับผมที่ได้เยอะกว่านี้นะ ในส่วนที่ผมบอกนะ vision ของ Bazelii นะครับก็คือเหมือนตอนแปลครับเขาบอกประมาณว่าสีมันจะแบบจากสีม่วงเป็นสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะทำให้เรามองได้ง่ายขึ้นนะครับในคร่าวๆแต่ว่า เรื่องของสีอาจจะแบบมีการปรับเปลี่ยนด้วยนะครับผมในส่วนของ skill ของมันนะครับผม skill ติดตัวนะอันนี้ก็โอเคครับผมข้อมูลคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าหากอันไหนที่ผมพลาดอะไรไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับส่วนในเรื่องของตัวฮาโลวีนนะครับผมอาจจะมาทำคลิปรีวิวในคลิปถัดไปนะครับเพราะเดี๋ยวผมก็ต้องเก็บแต้มก่อนนะ <laughs> เก็บแต้มไปซื้อตัวทั้ง2ตัวนั้นก่อนนะครับเพื่อที่จะได้เอามารีวิวนั่นเองนะครับผมนะโอเคครับผมก็คลิปนี้มีประมาณนี้นั่นเองนะครับผมถ้าข้อมูลอันไหนที่ผมผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับก็อันนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่คนรอคอยนะครับผมในช่วงของ Event Halloween นะครับก็คือผมก็จะทำการแจกเห็ดนั่นเองนะครับผมเหมือนได้ฉลองช่วงฮาโลวีนนั่นแหละเอาจริงนะก็โอเคครับผมก็จะแจกทั้งหมดเป็น 50,000 เห็ดนะครับก็รางวัลที่ 1 25,000 เห็ดนะครับรางวัลที่ 2 15,000 เห็ดนะครับแล้วก็ส่วนรางวัลสุดท้ายก็คือรางวัลที่ 3 10,000 เห็ดนั่นเองนะครับก็กติกาง่ายๆนะครับผมนะก็อันดับแรกนะครับก็อยากให้กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในทาง channel ของเราเนาะส่วนอันดับที่2นะครับก็อยากให้ช่วยกด follow ของเพจ Facebook หรือไม่ก็ TikTok นะครับเผื่อบางทีอาจจะมีผลงานอื่นๆมาก็อยากให้ช่วยกดไลค์หรือกดติดตามไปด้วยนะครับอันนี้ส่วนสุดท้ายนะครับผมส่วนข้อที่3นะครับก็อยากให้ช่วยบอกความรู้สึกในการเล่น CreaturesofSonaria หน่อยนะครับว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับผมในการเล่นแบบนี้นะโอเคครับก็ประมาณนี้เนาะในเรื่องส่วนของความสามารถนะครับผมก็มีกิจกรรมเพิ่มเข้ามาในเรื่องของความสามารถพิเศษนะครับก็จะเป็นเรื่องของการวาดรูปนะครับก็กติกาอันนี้ง่ายๆเลยเนาะอยากให้วาดรูปสัตว์ใน CreaturesofSonaria อะไรก็ได้นะครับผมเป็นธีมฮาโลวีนนะครับผมเป็นสัตว์ตัวไหนก็ได้เป็นน้องบุญนิวใส่หมวกฟักทองหรือว่าใส่หมวกแม่มดอะไรก็ได้ครับผมนะ <laughs> ให้ทำการวาดแล้วก็ลงในช่อง fan art ใน Discord นะครับผมมันจะเขียนว่างาน art นะครับก็สามารถลงในช่องนั้นได้เลยนะครับก็ รางวัลนี้ของความสามารถพิเศษผมจะแจกให้ 20,000 เห็ดนะครับจำนวน 2 รางวัลนะครับผมก็หมดเขตในวันที่ 31 ตุลาคมนะครับปีนี้นะครับผมนะก็คือถึงวันฮาโลวีนเลยนะครับ <laughs> เอาจริงไม่จำเป็นต้องวาดสวยก็ได้นะขอแค่วาดแล้วแบบ รู้ว่ามันเป็นสัตว์ตัวนี้ ในธีมของฮาโลวีนแค่นั้นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็หากใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่องของ FaZleNight นะครับผมนะก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่เดินทางมาถึง 1,000 sub นะครับขอบคุณมากเลยนะครับก็ถือว่าอันนี้เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่จัดให้แล้วกันเนาะโอเคครับผมก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับบ๊ายบาย